สาวท้องติดโควิดโพสต์เศร้าถึงสามีหลังรู้ข่าวร้าย อยากให้ทุกอย่างเป็นเพียงแค่ฝัน จากกรณีโลกออนไลน์แชร์โพสต์สุดเศร้าของผู้ใช้ Facebook ชื่อพยาบาลหมู เป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง โพสต์ภาพตนเองใส่ชุด PPE ยืนกอดเพื่อนพยาบาลที่นั่งบนเตียง ซึ่งสามีของเธอติดโควิดเสียชีวิต ส่วนตัวเธอเองก็ติดเชื้อและกำลังตั้งครรภ์ขณะได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ผู้โพสต์ระบุว่ากอดนี้มาจากใจจริงๆนะ เขาอยากดึงความรู้สึกที่มันแย่ออกมาจากแกให้หมด เขาอยากจะบอกแกว่าเขาจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน เขาขอโทษจริงๆ เขาพยายามทำทุกๆอย่างแล้วจริงๆ ต่อจากนี้ไปแกต้องคิดถึงลูกให้มากๆนะเพื่อน กินข้าวให้เยอะขึ้นด้วย พักผ่อนให้เพียงพอห้ามหลับหลับตื่นตื่นเข้าใจไหม รักนะ ขอบคุณที่เข้มแข็งสัญญาว่าจะหันมาเมื่อไหร่ก็จะเจอ ถ้าต้องการความช่วยเหลือเพียงแค่บอกเขาจะอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจสาวติดโควิดรายนี้กันเป็นจำนวนมาก ด้านของสาวติดโควิดรายนี้ยังโพสต์ภาพคู่รัก พร้อมข้อความบน Facebook ส่วนตัวอย่างน่าหดหู่ใจด้วยว่า คิดถึงที่สุดเลยรู้ไหมคะ อยากให้เป็นแค่ความฝัน พี่ไม่ต้องห่วงนะ เขาจะดูแลตัวเองและลูกให้ดี รักที่สุด คิดถึงที่สุดเลย สร้างความสลดใจให้ชาวเน็ตที่เข้ามาเห็นต่างบอกให้เธอสู้เพื่อลูกในท้องของเธอ